สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะสำหรับใครที่มี ต้นไผ่ค่ะ อยู่ในต่างแดนนะคะ ก็ปลูกไผ่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ไผ่อันนี้ก็คือเขาจะทนร้อนทนหนาวนะคะ เราก็สามารถเก็บไปกินได้ค่ะ ไม่มีปัญหา นี่ค่ะ ไผ่กอนี้รู้สึกบุ๋มได้มาประมาณ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเขาโตขนาดไหน นี่ค่ะ ก็ประมาณสูงประมาณสองเมตรนะคะ เขาโตขนาดนี้ ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะในการปลูกของบุ๋มนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สอง ปีแรกนี่ก็คือต้นประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ ปีแรกนี่ที่ปลูกก็ต้นประมาณเมตรหนึ่งค่ะ แต่ก็ปลูกลงในกระถางแล้วก็เอาฝังไว้ในดินตรงนี้นะคะ ตรงที่เดิมเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเมื่อวันจันทร์นี่เขาจะยังอยู่ในกระถางอยู่นะคะ แล้วหน่อเขาก็ยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ค่ะ ทีนี้บุ๋มก็ได้ทำการเอากระถางออกค่ะ แล้วก็ขุดหลุมประมาณ ให้ ขุดหลุมประมาณความกว้างให้ออกจากตัวให้ออกจากกอเขาประมาณ ยี่สิบเซนทุกข้างอะค่ะ ยี่สิบเซนติเมตร ทุกข้างเพื่อที่เขาจะได้มีพื้นที่ ในการ เจริญเติบโตขึ้นนะคะ แล้วในหลุมนี่บุ๋มก็ได้ทำการเอาผ้านะคะ นี่ มันเป็นผ้าสำหรับกัน รากเขา ให้เขาทะลุไปที่อื่นนะคะ ให้เขาทะลุไปเพื่อนบ้านข้างบ้านเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ป้องกันไว้ก่อน เพราะว่า เราไม่อยากให้เพื่อนบ้านลำบากนะคะ เราก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะ เอา ผ้าผ้าหนาๆอย่างเงี้ยเหมือนผ้าพลาสติกที่ว่าที่นี่เขาจะมีขายค่ะ เขาเรียกว่า ไอ้วอตโตดุกประมาณนี้นะคะ ที่เบลเยียมนะคะ แต่ที่อื่นนี่ผมก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่ายังไง ก็คือไอ้วอตโตดุกนี่ ไอ้ผ้านี้ บุ๋มก็จะพับเป็นสองชั้นนะก็คือ เพื่อ ความมั่นใจอะค่ะ ก็จะพับเป็นสองชั้น แล้วก็ขุดหลุมกว้างประมาณ ออกจากประมาณห้าสิบหรือหกสิบเซนติเมตรประมาณนี้หกสิบ กะดูยี่สิบ หลังจากกอนู้น ก็ประมาณเอ่อ เจ็ดสิบหรือแปดสิบเซนติเมตรนะคะความกว้างของทุกข้างผมก็จะเอาผ้าไปรองไว้ข้างๆ แล้วทีนี้ก็เอากอไผ่ลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ แล้วผมก็กลบขึ้น แล้วผมก็กลบดินนะคะ ก็ ให้กลบโคลนเข้าไปด้วยค่ะ ประมาณ เอ่อ ประมาณสิบเซน นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ผมก็ได้ ดูใน YouTube ค่ะ แต่ ก็ได้เอาดินกลบโคลนเขาตั้งแต่เขาอยู่ในกระถางแล้วดูว่าเขาเป็นยังไง แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะทำ เขาจะมี วิตามินเยอะแยะเลยค่ะ มีแร่ธาตุ เขาจะช่วยให้รากพืชนี่เจริญเติบโตและแข็งแรง แล้วก็น้ำซาวข้าวนี่ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็มี ตัว เขาก็มีวิตามินที่พืชนี่ ต้องการ เยอะแยะเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเททิ้งให้ ให้แบบ มัน ไปเน่าไปเสียนะคะ ก็เก็บมารดน้ำต้นไม้ เก็บมา ใช้มันมีประโยชน์ค่ะ นี่นะคะทุกคน ผมก็ได้เอาดินกลบแล้วก็ รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาประมาณ สองอาทิตย์ได้ประมาณนี้ค่ะ สองอาทิตย์ อาทิตย์นี้จะเป็นเข้าอาทิตย์ที่สามนะคะ นี่ดูสิคะ นี่ก็ หน่อเขาค่ะ ข้างในนู่นก็หน่อค่ะ เมื่อสองวันที่แล้วเขาโตขนาดนี้ผมก็เก็บไปแล้วสามหน่อ ก็ไป ต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ นู่นค่ะ ดูสิคะ เขากำลัง ขึ้นเต็มค่ะ นับได้เลย ตอนนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ เขากำลังขึ้นมาอีกค่ะ นี่ค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ นับได้เลยว่า สิบเอ็ด หน่อตอนนี้ค่ะ กำลังขึ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าผมรดเขายังไง วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ทุกคนไม่ต้องตก แต่ผมจะทำให้ดูเฉยๆค่ะ ว่าผมรด เขามายังไงได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ หลังจากที่ผมได้กลบโคลนเขา แล้วก็ตอนนี้ก็เอาเขาออกจากกระถางได้อาทิตย์ ได้ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ ห้าหกวัน หน่อเขาขึ้นเยอะเลยค่ะ น้ำใน อันนี้ผมก็ประมาณน้ำประมาณสามลิตรอะค่ะ ที่ใส่ไว้นะคะ ก็แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวที่เมื่อวานหุงข้าว น้ำที่เราซาวข้าวเราล้างข้าวเราก็เก็บไว้ค่ะ เป็นประโยชน์กับพืชมากมาย แล้วก็ผมก็เทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เทลงอย่างนี้เลยค่ะ แล้วอันนี้ ที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่ผมได้ทำไว้ อันเก่าของเมื่อปีที่แล้วนี่หมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือได้ทำไว้ครั้งที่ ได้ทำไว้ประมาณ คิดว่าตอนนี้ก็ สามอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ ก็ดูสิคะ ถึงแม้เราจะอยู่ในต่างแดนเราก็สามารถทำได้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ผมก็จะกะเอานะคะ กะซะว่าน้ำขนาดนี้ แล้วก็มี น้ำซาวข้าวลงไปด้วย ผมจะกะประมาณ เอาประมาณ นี่ค่ะ ประมาณสามหรือสี่ช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ จะเทลงไปแล้วให้เหลือ เหลือขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ อือฮึ นี่ค่ะ ก็ ประมาณนี้ก็ สี่ห้าช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าเราจะช่วยให้รากเขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น แล้วเราก็จะได้เก็บกินหน่อได้ดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตะแคง ฝักบัว ให้ทุกอย่างเขาเข้ากันดีนะคะ โอเคค่ะ ผมจะก็จะลดลงไปใน ในโคนเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะลดอย่างนี้ นี่ค่ะ ก็ น้ำสามลิตร แล้วก็น้ำซาวข้าวที่ผมได้เตรียมไว้นี่ก็ยังลดไม่หมดนะคะ เราก็สามารถเอาไปลดต้นไม้ต้นอื่นได้ค่ะ นี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเทคนิค เล็กๆน้อยๆในต่างแดนค่ะ ว่าบุ๋มทำยังไงให้กอ ให้ไผ่บุ๋มออกหน่ออย่างนี้นะคะ ลองเอาไปใช้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ